ในบรรดาตัวร้ายของกันดั้มเพื่อนๆชอบตัวไหนที่สุดครับสำหรับผมนะครับผมชอบเจ้าตัวเนี้ยแหละเดวิลกันดั้มครับเจ้าเดวิลกันดั้มนะครับมันไม่ใช่ตัวร้ายธรรมดานะครับแต่มันคือตัวร้ายที่มีอุดมคติค่อนข้างจะ มันไม่เหมาะกับการเป็นตัวร้ายสำหรับผมนะเขามีแนวคิดที่ ดีแต่ว่าผิดทางเฉยๆเพราะว่าเขาต้องการทำให้โลกมันดีขึ้นแต่ว่า วิธีการของเขาค่อนข้างจะโหดไปหน่อยนะฮะอารมณ์เหมือนพวกธานอสอะไรประมาณนี้เลยนะฮะแต่ว่าเป็นรูปแบบของกันดั้มครับและเจ้าตัวนี้ฮะคือเดวิลกันดั้ม1:100 cc นะครับผมที่สำคัญนะฮะเจ้าตัวนี้ยังไม่มีรีออกมาใหม่นะครับยังเป็นเวอร์ชั่นเก่าอยู่นะฮะแล้วค่อนข้างจะหายากนิดนึงนะครับผมไม่ได้อวดแล้วนะก็อวดเนี่ยแหละ <laughs> แต่ราคานะฮะผมต้องพูดเลยว่าผมเห็นในพวกแอปส้มเนี่ยมันก็ประมาณ800ป่ะแต่ว่าผมโชคดีมากเลยนะครับผมได้มาแค่100เดียวเองนะครับแต่ว่าก็เป็นมือสองนะแต่สภาพค่อนข้างจะครบนะแต่ว่าหลวมมากเลยนะครับผมนี่จะให้ดูนะฮะ ผมเลยคิดว่า ถ้าเอาเจ้าตัวนี้มา modify ให้มันสวยขึ้นปรับแต่งให้มันดีขึ้น เพื่อนๆคิดว่าไงฮะ แต่มันก็คงยากมากพอสมควรเลย <laughs> ผมต้องพูดเลยนะครับเพราะว่ารายละเอียดมันเยอะมากนะครับผมโอเคก็ขออวดแค่นี้แล้วกันฮะไว้ตัวหน้านะฮะมาดูกันว่าผมจะมาอวดตัวไหนนะฮะแต่มีแน่นอนครับเพราะสั่งมาเต็มเลยครับผม